สวัสดีและสวัสดี สาย 4 ไฮโลไฮเทค เล่นยังไงให้ได้ตังค์ยิ่งกว่าปล้น วันนี้จะมารีวิวน้ำยาแทงสีนะครับ นี่ครับ น้ำยาแทงสีครับ น้ำยาแทงสีนะครับ น้ำยาแทงสีนะครับ จะมารีวิวให้ดูครับ นี่นะครับ ก่อนจะไปก็เขย่าเขย่าก่อนนะครับน้ำยาแทงสีครับ ลงไม่นิดเดียวนะครับไม่ลงเยอะ เอาลงมาแล้วนะครับ ไปแห้งนะครับ มองนะครับ มองไม่ค่อยเห็น มองไม่เห็นเลยนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยพอลงเสร็จแล้วมองไม่เห็นนะครับ ไม่ไปนะครับ ดินออกนะครับ ไม่ไปเอาสีนะครับ น้ำยาตัวนี้คุณสมบัติดียังไงนะครับ เวลาเราไปเขย่าแล้วอยากเอาสีเราเหยียบสีไว้ก็ดีครับ ถ้าสมมติเราไปแทงเราเป็นเจ้า เอาไว้เหยียบสีได้ดีเลยครับนี่ครับ ลองเขย่าสีนะครับแบบนี้ไงก็มีสีนะครับก็โต๊ด สีสามเอียวเทก็ไปนะครับเทเราก็ไปหมดนะครับ น้ำยาแทงสีนะครับ เราเอาไปแทงก็ดีนะครับเขย่าก็ได้ แทงก็ดีเขย่าก็ดีเหมือนกันนะครับ เราไปแทงเราไปแอบทาจานไว้ครับ ประมาณได้แห้งก็ประมาณ3 วิ 3-4 วิก็แห้งแล้วครับ เต็มที่5 วิไม่เกินนะครับ น้ำยาเราตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ น้ำยาแทงสีนี่ครับ ตัวนี้โคตรดีเลยนะครับ น้ำยาแทงสีนะครับ สนใจก็ติดต่อมาสาย 4 ไฮโลไฮเทคเบอร์โทร 0949464888 ID ไลน์ 0949464888 นะครับอ่ะลองเขย่าอีกทีดิ แล้วจะไม่จะเอาสีลงไปครับ เขย่าไงก็ไม่ไปครับ ไม่ไปนะครับ ลองไม่ปิดฝาเดียวลองเขย่าเลยอ่ะ ลองมาใส่ตัวนี้ทีนี้ลองมาใส่3ลูกเลย เทก็ไปหมดนะครับ ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ